อาคารพีรยพัฒนเวชมีบริการทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานและทันสมัยดังนี้ ชั้น บี เป็นศูนย์โรคไตครบวงจร ประกอบด้วยคลินิกโรคไต หน่วยไตเทียมเรื้อรัง ให้บริการฟอกเลือดทั้งทางหน้าท้องและหลอดเลือด ดูแลผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง และโรคไตวายเฉียบพลัน มีห้องแยกโรคสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อ รองรับผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้น ชั้นที่ หนึ่ง ให้บริการรังสีวินิจฉัยครบวงจร ด้วยระบบดิจิทัล สามารถตรวจเอ็กซเรย์เต้านม อัลตราซาวด์ ตรวจมวลกระดูก วินิจฉัยโรคด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ไอ รุ่นใหม่ขนาด สาม เทสลา เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกน ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สไลด์ ซึ่งได้ภาพรังสีความละเอียดสูง ตรวจจับความผิดปกติขนาดเล็กได้ชัดเจนขึ้น เช่น การตรวจสมองและระบบประสาท โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคเนื้องอกได้อย่างแม่นยำ ให้บริการได้เพิ่มขึ้นถึงวันละ หกร้อย ราย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชั้นที่ สอง ให้บริการคลินิกศัลยกรรมครบวงจร ด้วยระบบ Smart โอ พี ดี มีห้องตรวจโรคจากเดิม สาม ห้อง เพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง ห้อง ให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยศัลยกรรมทั่วไป และศัลยกรรมเฉพาะทางได้แก่ ศัลยศาสตร์มะเร็งวิทยา โรคทางเดินปัสสาวะ ตับ และทางเดินน้ำดี โรคหลอดเลือด โรคอ้วน ศัลยศาสตร์ตกแต่งและห้องผ่าตัดเล็ก สามารถให้บริการมากกว่า สองร้อย คนต่อวัน ชั้นที่ สาม ให้บริการศูนย์ทันตกรรมครบวงจร โดยทันตแพทย์เฉพาะทางทุกสาขา มีห้องทันตกรรมเพิ่มขึ้นจากเดิม หก ห้อง สิบสอง ยูนิต เป็น ยี่สิบสอง ห้อง ยี่สิบสี่ ยูนิต มีเครื่องมือที่ทันสมัยและระบบระบายอากาศทุกห้อง สามารถรองรับและป้องกันการระบาดของโรคทางเดินหายใจ ให้บริการผู้ป่วยได้ประมาณวันละ หนึ่งร้อย ราย สามารถขยายเป็นโรงพยาบาลทันตกรรมได้ในอนาคต ให้บริการคลินิกหูคอจมูกครบวงจร ประกอบด้วยการตรวจรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหูคอจมูก ครอบคลุมทุกช่วงวัย ตลอดจนคัดกรองการได้ยินในเด็กแรกเกิด วินิจฉัยฟื้นฟูผู้มีปัญหาการได้ยิน ตรวจแก้ไขปัญหาการนอนหลับ ให้บริการประมาณวันละ แปดสิบ ราย ชั้นที่ สี่ ให้บริการศูนย์ผ่าตัดแบบวันเดียวกลับที่ได้มาตรฐานจำนวน สิบหก เตียง เพื่อลดระยะเวลารอคอย วันนอน และค่าใช้จ่าย มีการประเมินก่อนและหลังการผ่าตัดโดยวิสัญญีแพทย์ วิสัญญีพยาบาล และทีมผ่าตัด ผ่านระบบเทเลเมดิซีน ให้บริการประมาณวันละ สิบสี่ ราย ให้บริการผู้ป่วยมะเร็งในเขตสุขภาพที่ สอง โดยมีหน่วยเคมีบำบัด ให้บริการเคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็งทุกชนิด และศูนย์อารีรักษ์ในการดูแลแบบประคับประคองจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต มีคลินิกมะเร็งอายุรกรรม และจะพัฒนาเป็นศูนย์มะเร็งครบวงจรในอนาคต หอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรม แปด เตียง ดูแลด้วยระบบ Smart ไอ ซี ยู โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านผู้ป่วยวิกฤต ชั้นที่ ห้า ให้บริการศูนย์ส่องกล้องทางเดินอาหารและทางเดินหายใจ มีห้องส่องกล้องทั่วไป สี่ ห้อง และได้เพิ่มศักยภาพห้องส่องกล้องแยกโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ ห้องเอ็กซเรย์ฟลูออโรสโคปี ห้องทำหัตถการตัดชิ้นเนื้อเพื่อการวินิจฉัยช่องท้อง ตับและปอด การให้บริการตรวจวัดความแข็งและปริมาณไขมันในตับ รองรับผู้ป่วยได้มากขึ้น ชั้นที่ หก และชั้นที่ เจ็ด ห้องผ่าตัดและแผนกวิสัญญี บริการผ่าตัดครบทุกสาขา มีห้องผ่าตัดจากเดิม สิบสอง ห้อง เพิ่มเป็นห้องผ่าตัดแรงดันบวกที่ทันสมัย สิบเก้า ห้อง และมีห้องผ่าตัดแรงดันลบ รองรับโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ สามารถให้บริการผ่าตัดเพิ่มขึ้นจากเดิมปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย เป็นมากกว่า สองหมื่น ราย ให้บริการระงับความรู้สึกผู้ป่วยจิตเวชในการรักษาด้วยไฟฟ้าปีละ แปดสิบ ราย และเป็นแหล่งเรียนรู้ของเขตสุขภาพที่ สอง พัฒนาการผ่าตัดด้วยเทคนิคทันสมัยเช่น Minimal Invasive Surgery ในการผ่าตัดกระเพาะอาหารรักษาโรคอ้วน ผ่าตัดกระดูกสันหลัง ข้อไหล่ ข้อเข่า ไทรอยด์ ผ่านกล้อง ให้บริการผ่าตัดยุ่งยากซับซ้อน เช่น ผ่าตัดเนื้องอกในสมอง และรักษาโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองโดยไม่ต้องผ่าตัดบริเวณทรวงอกและส่วนท้อง ทำให้ลดขนาดแผลและผลข้างเคียง ชั้นที่ แปด ให้บริการศูนย์ผ่าตัดหัวใจและทรวงอกครบวงจร โดยมีห้องผ่าตัดแรงดันบวกที่ทันสมัย สอง ห้อง สามารถผ่าตัดลิ้นหัวใจ เส้นเลือดหัวใจ เส้นเลือดแดงในช่องอก มะเร็ง และเนื้องอกในช่องอก ให้บริการผ่าตัดเฉลี่ยปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย และมีหอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรมหัวใจ ทรวงอก และหลอดเลือด จำนวน แปด เตียง เชื่อมต่อกับห้องผ่าตัด ลดระยะเวลาและความเสี่ยงจากการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย รวมถึงมีห้องพักฟื้นก่อนและหลังการผ่าตัด สิบ เตียง และชั้นบนสุดของอาคารพีรยพัฒนเวชแห่งนี้ ยังมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เพื่อรองรับการส่งต่อผู้ป่วยวิกฤตขั้นสูง ด้วยความมุ่งมั่นของบุคลากร ผสานกับเครื่องมือและสิ่งอำนวยความสะดวกทางการแพทย์ที่ทันสมัย ส่งผลให้โรงพยาบาลมีความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างรอบด้าน ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และสร้างความเชื่อมั่นในระบบบริการสุขภาพได้อย่างแท้จริง สมดังนามอาคารที่ได้รับพระราชทานนามว่า พีรยพัฒนเวช